ขอบคุณช่อง Phukabert นะครับ Phukabert Channel นะครับที่มอบเสื้อให้นะครับ ก็เป็นการสกรีนชื่อลุงพลป้าแตนด้านหลังนะครับ และด้านหน้านะครับ เสื้อนี้ไม่มีจำหน่ายนะครับทางช่อง Phukabert ทำให้กับป้าคนละตัวนะครับ
กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับวันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะขอมาพูดถึงทนายโนบิตะกันอีกสักหน่อยนะครับซึ่งเดิมเนี่ยเมื่อวันก่อนนะครับทางอาจารย์เอกก็ได้ออกมาไลฟ์สดนะครับพูดถึงทนายโนบิตะนะครับว่าเป็นทนายอ่อนไม่เก่งอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับทางทนายโนบิตะก็ได้โพสต์ Facebook เอาไว้นะครับว่า โดยมีการชี้แจงในเรื่องต่างๆอย่างมีเหตุมีผลนะครับซึ่งก็ถือว่าแกเนี่ยมีการควบคุมอารมณ์และวุฒิภาวะสูงอยู่พอสมควร ซึ่งทางทนายก็ได้โพสต์เอาไว้นะครับตอนหนึ่งนะครับว่าคดีของทนายโนบิตะนะครับที่ตกเป็นผู้ต้องหา ผู้เสียหายแจ้งความทนายโนบิตะนะครับถูกออกหมายจับ ตำรวจสอบสวนอัยการสั่งฟ้อง สุดท้ายศาลก็ยกฟ้องนะครับ และคนที่ดำเนินคดีกับทนายโนบิตะก็ถูกฟ้องกลับหมด เพราะคิดว่าทนายโนบิตะเนี่ยเป็นไก่อ่อน คดีที่ทนายโนบิตะตกเป็นจำเลยนะครับแกได้เป็นทนายความให้กับตนเองและจำเลยคนอื่นๆที่ถูกกล่าวหาในความผิดที่ตนเองไม่ได้กระทำขึ้นเช่นกันนะครับและสู้กับอัยการที่อาวุโสกว่าถึง16ปี ทางทนายโนบิตะนะครับก็ยังได้รับความบริสุทธิ์ให้กับตนเอง และใช้สิทธิ์ในการทวงคืนความเป็นธรรมให้กับตนนะครับ เหตุเพราะตำรวจเนี่ยทำงานไม่รอบคอบ ซึ่งผลของคดีที่ทนายฟ้องกลับนะครับเป็นยังไง ทางลุงภูก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกนะครับหลังจากที่ทนายโนบิตะได้มีการเคลื่อนไหว ซึ่งนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของทนายโนบิตะนะครับที่ได้มีการอธิบายและเหมือนจะมีการตอบกลับอาจารย์เอกด้วยนะครับ คนก็มองว่าตนเองเนี่ยเป็นไก่อ่อนโดนฟ้องกลับมาเยอะแล้ว ซึ่งทนายโนบิตะเองแกก็ชัดเจนแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถส่งกันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า50คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ